หลายคนบอกบุญรวี ไม่นานนี้ผมหวังว่าจะต้องมีนายกพระราชทาน ผมว่าฮะนายกพระราชทานเอ้าคุณไปดูที่เขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบไว้แล้ว มันใกล้จะถึงเวลาที่จะมีนายกพระราชทานแล้วนะจะบอกให้ เอาไงก็เอากัน ผมไม่ขัดข้องพระราชทานมาก็ไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องเพราะขนาดไม่พระราชทานปล่อยให้ไปเลือกตั้งมามึงก็โกงการเลือกตั้งกันเข้ามา แล้วบ้านเมืองจะจะทำยังไง เวลานี้ไม่มีเงินเอาเงินที่ไหน ได้ข่าวว่าไปบีบอะไรไปบีบ ไปบีบกรมสหกรณ์ให้ออกระเบียบบังคับสหกรณ์แต่ละแห่งทั่วประเทศให้เอาเงินเนี่ยของสหกรณ์ไปลงทุนในกองทุนวายุภักษ์ เงินนี้เป็นก้อนสุดท้ายของคนเกษียณ ของคนเกษียณที่เขาสุดท้ายสุดท้ายแล้วก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเป็นเงินของเขา นะเป็นเงินของเขาที่เขาไม่มีบำนาญกินแต่มีผลประโยชน์จากสหกรณ์ทุกปีทุกปีนะใช้ในยามแก่เฒ่าใช้ในยามยากแต่รัฐบาลก็จะมาเบียดบัง เดี๋ยวก็ไปเบียดบังเงินจากออมสินอีกไปเบียดบังเงินเด็กที่ฝากไว้ นี่คือปัญหาครับ ไม่มีปัญญาหาเงิน นะไม่มีปัญญาหาเงินนี่ล่อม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 จะตั้งบ่อนนะล่อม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 จะเข้าไปบริหาร เอาประธาน แบงก์ชาติเป็นของนักการเมืองเอาไปบริหาร ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งมันมีเงินสำรองอยู่ อยากจะเอามาขัดหนักขัดเบาช่วยรัฐบาลเพราะไม่มีปัญญาหาเงิน พี่น้องประชาชนเขาก็กลัวว่านอกจากเอาเงินสำรองแล้วเดี๋ยวแม่งทองของตามหาบัวแม่งก็ล่องหนด้วย ท่านรองนายกพีรพันธ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ร่ำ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 แล้ว ว่าลุยเต็มที่ไม่เกรงใจ ถ้าเกรงใจจะพูดคำนี้เหรอ ว่าผลงานดีกว่านายกรัฐมนตรีซะอีกเห็นด้วยไหมอ้าวใครเห็นด้วยยกมือขึ้นยกมือขึ้นเห็นด้วยไหมว่าผลงานพีรพันธ์เหนือกว่านายกรัฐมนตรีผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย แล้วนายกมีผลงานอะไรล่ะ มานั่งตะละแต่แต่เป็นวันๆอ่ะปตท.ที่คุณพีรพันธ์เขาบอกว่า นำเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยการกำกับ ของทักษิณชินวัตรและผู้ว่าปตท.ในยุคนั้นคือคุณวิเศษจูพิบาล เปิดขายหุ้นทั้งหมด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นขายหุ้นละเท่าไหร่ครับ หุ้นละสามสิบห้าบาท ไอ้คนที่มาซื้อหุ้น มันเป็นตัวแทนทั้งนั้นที่เขาเรียกกันนอมินี ฝรั่งหัวงอกหัวดำแม่งมากันเต็มหมดกวาดซื้อหุ้น ให้กับตระกูลชิน โดยใช้ชื่อนอมินี นอมินีของเขามีชื่อหลายชื่อด้วยกัน ชื่อหนึ่งผมจะเอ่ยให้ฟังคือกองทุนพลังงานสิงคโปร์ ใครถือหุ้นในกองทุนทำงานเออกองทุนพลังงานสิงคโปร์ ก็ตระกูลชิน เวลานี้พี่น้องทั้งหลายครับ ชินวัตรมีหุ้นปตท.ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจาก สามสิบห้า ณวันนี้ หุ้นละประมาณ สี่ร้อย บาท ไปคิดกันดูกันแล้วกัน ราคาหุ้นวันนี้อาจจะลงมาสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่หุ้นเดิมเนี่ยราคาพามันสามสิบห้าบาท ถามว่ารวยไหมรวยกันสะดือบวมแล้วทักษิณเป็นหุ้นเท่าไหร่โอ้โหกูนับไม่ถูกเลยวะเนี่ย นับไปนับมาเดี๋ยวจะเป็นพรรคประชาชนนับไม่ถูกเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน เจ็ดแสน สี่หมื่นแปดร้อย หกสิบแปดหุ้น